ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอสี่หมวดแข้งแมนยูห้ามแตะเก็บไว้ก่อนขายได้และต้องไปทันที คาดกันว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงมากมายกับขุมกำลังทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ภายใต้ทีมงานหลังบ้านชุดใหม่ ตามรายงานผ่านสื่ออังกฤษวิเคราะห์กันว่ามีนักเตะไม่กี่รายที่รับประกันอนาคตในฤดูกาล 2024-2025 และนี่คือ 4 หมวดแข้งผีแบ่งตามสถานภาพที่แตกต่างมีใครบ้างมาดูกัน 1. ห้ามแตะ ราสมุส ฮอยลุน อาเลฮันโด การ์นาโช และคอบบี้ ไมนู นึกถึงภาพที่ทั้ง3ไอแอดเหล่านี้นั่งบนป้ายข้างสนามฉลองประตูในเกมชนะเวสต์แฮม 3-0 พวกเขาเป็นกำลังสำคัญของทีมชุดปัจจุบันและพร้อมจะปักหลักต่อไปในอนาคตระยะยาว 2. เก็บไว้ก่อน บรูโน่ แฟร์นันเดโก ดาโล และอองเด โอนาน่า กัปตันบรูโน่คือหนึ่งในแข้งคนสำคัญที่แมนเต็ดจะขาดไปเสียไม่ได้อยู่แล้วขณะที่แบ็คขวารุ่นน้องร่วมชาติโปรตุเกสก็พัฒนาตัวเองขึ้นเยอะมากๆจากตัวรั่วกลายเป็นตัวแบกแนวรับไปเสียแล้วด้านโอนาน่าอาจจะดูเป็นชื่อชวนเซอร์ไพรส์ต่อเมื่อวัดผลงานช่วงหลังๆต้องยอมรับว่าช่วยทีมได้เยอะทั้งยังพกอารมณ์ร่วมช่วยปลุกเร้ากระตุ้นทั้งเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลได้อีกต่างหาก 3. ขายได้ อัลไตบายินดี วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่ แม็กควาย ลิสโด มาร์ติเนส เมสัน เมาท์ ไทเรล มาลาเซีย อามาเดียโล ลุค ชอ สกอต แม็กโทมิเน เมสัน กรีนวูด ฟาคุนโด เปยิสตรี กลุ่มนี้มีทั้งขุมกำลังตัวสำรอง ย้ายมาปีแรกแล้วยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากพอ หรือกระทั่งก๊วนกระดูกเปราะ ซึ่งสมควรอยู่ต่อภายใต้เงื่อนไขที่ต่างกัน ต่อเมื่อถ้ามีข้อเสนอมูลค่าดีงามมากพอ ก็พร้อมขายเพื่อทำทุนหาตัวสดใหม่มาเสริม รวมถึงผ่อนคลายสถานภาพทางการเงินให้รอดพ้นตัวแดง ทางนี้กรีนวูดโชว์ฟอร์มเยี่ยมขณะยืมตัวอยู่เคตาเฟ่และทางบอร์ดสโมสรพร้อมขายในราคาที่เหมาะสม เหตุเพราะคดีทำร้ายร่างกายที่ส่งผลให้ตกเป็นเป้าวิจารณ์อย่างหนัก จนอาจทำให้เสียสมาธิต่อทั้งเจ้าตัวและทีม ส่วนเปยิสตีเป็นอีกคนที่โดดเด่นบนเวทีลาลิก้ากับกรานาดา แต่กลับไม่เคยทำได้แบบนั้นในสีเสื้ออสูรแดง 4. ต้องไปทันที โซฟิยาน อัมราบัต อองโตนี่ มาร์คซิยาว มาคัต แรชฟอร์ด คริสเตียน เอริกเซน กาซิมิโร ราเฟล วาราน อันโตนี่ อารอน วาน บิสซาก้า จอห์นนี่ อีแวน เจดอน ซานโช แบดดอน วิลเลียม ดอนนี่ ฟาเบก ฮันนิบาล เมดบรี ความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าทุกชื่อล้วนแล้วแต่ต้องไป มิเว้นกระทั่งตัวกุนซือเอริค เทน ฮาก เอามาอยู่ในลิสต์นี้ด้วยก็ได้ ในกลุ่มนี้ยังมีแข้งตัวยืม 4 รายได้แก่ซานโช ไปดอร์ทมุนด์ แบดดอน วิลเลียม ไปอิปวิช ฟานเดเบกไปไอทักแฟรงก์เฟิร์ต และฮันนิบาลไปเซบียาโดยรายแรกทำผลงานโดดเด่นก็จริง แต่ด้วยปัญหาทัศนคติพ่วงด้วยสไตล์การเล่นที่ไม่เหมาะกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ทำเอาชาวเรดอาร์มี่ขอลาขาดเลยแล้วกัน ตัวเลือกน้อยเซอร์จิมยังให้โอกาส ETH คุมต่อซีซั่นหน้า ดีแอตเลติกสื่อดังจากเมืองผู้ดีรายงานว่าเอริค เทน ฮากจะยังได้รับโอกาสคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในฤดูกาลหน้าหลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟมองว่ากุนซือชาวดัตช์อาจยังไม่รับการสนับสนุนเท่าที่ควรในช่วงที่ผ่านมา เทนฮากตกอยู่ภายใต้แรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้นจากผลงานที่น่าผิดหวังในซีซั่นนี้และผลเสมอเบอร์ลี่เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วทำให้พวกเขาหมดสิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้ว ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าแรดคลิฟกำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อแทนที่กุนซือชาวดัตช์แต่ล่าสุดมีการระบุว่าเจ้าของทีมร่วมชาวอังกฤษวางแผนโดยมีเทนฮากอยู่คุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า แรดคลิฟและอินเนออสมีความเห็นว่าทีมบริหารของแมนยูไนเต็ดก่อนหน้านี้ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือที่มากพอในการพาสโมสรประสบความสำเร็จ และตอนนี้พวกเขาได้จัดแผนการใหม่เพื่อทำให้งานของเทนฮากง่ายยิ่งขึ้น มีการระบุด้วยว่าปีศาจแดงยังไม่สามารถหาตัวเลือกกุนซือที่เหมาะสมและสโมสรก็ไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าชดเชยหากต้องไล่เทนฮากออกไปด้วย ทางนี้สัญญาของเทนฮากจะหมดลงเมื่อจบฤดูกาลหน้าหลังเฮดโค้ชวัย 54 ปีเซ็นสัญญา 3 ปีตอนเข้าคุมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 โดยมีออปชั่นขยายเพิ่มอีกปี อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวบอกว่าแรดคลิฟจะเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมแบบไม่ลังเลหากรู้สึกว่าจำเป็นต้องทำเช่นนั้น 70 ล้านแพงไป ผีทำใจคงไร้ข้อเสนอขอซื้อเสียแรช ESPN สำนักข่าวกีฬาอ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้คาดหวังว่าจะมีข้อเสนอขอซื้อมาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าลูกหม้อในช่วงซัมเมอร์นี้ สถานการณ์ทางการเงินของยูไนเต็ดหมายความว่าพวกเขาอาจพิจารณาขายเสียแรชไปที่ราคามากกว่า 70 ล้านปอนด์หากมีสโมสรยื่นข้อเสนอเข้ามา อย่างไรก็ดีพวกเขาคาดว่าคงไม่มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอมูลค่าตามที่พวกเขาเข้ามาขณะเดียวกันพวกเขาก็ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะโละนักเตะออกไป รายงานอ้างว่าผู้บริหารแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดรู้สึกว่ามีเพียงปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมเดียวเท่านั้นที่อาจยื่นข้อเสนอมาตามที่พวกเขาต้องการและสามารถทุ่มค่าเหนื่อยตามที่แรชฟอร์ดอยากได้เปแอสเชสนใจหัวหอกทีมชาติอังกฤษมาก่อนหน้านี้แต่ยูไนเต็ดตระหนักดีว่าเขาไม่ได้อยู่ในบัญชีต้นๆที่จะย้ายไปแทนคลียัน เอ็มบัปเป้ตอนซัมเมอร์นี้เสียแรดมีปัญหากับผลงานการเล่นในฤดูกาลนี้ยิงไปแค่ 8 ประตูเท่านั้นรวมทุกรายการกระนั้นปีศาจแดงก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะยอมลดราคาขายเขาออกไปแบบถูกๆ ผีตามติดชีวิตราบิโอไม่ห่างตาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดตามสถานการณ์อาเดรียงราบิโออย่างต่อเนื่องตามรายงานล่าสุดจากอิตาลี กองกลางวัย 29 ปีกำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสในช่วงจบฤดูกาลนี้และที่ผ่านมายังไม่มีท่าทีตกลงฉบับใหม่ท่ามกลางความสนใจจากหลายทีมโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดลาสแตมป้าเผยว่าผีแดงได้เดินหน้าติดต่อไปหาตัวแทนมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสเพื่อสอบถามสถานการณ์รวมถึงโอกาสร่วมงานในฤดูกาลหน้าฝั่งเบียงโคเรดี้ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่ด้วยค่าแรง7ล้านยูโรต่อปียังคงเป็นปัญหาใหญ่ส่งผลให้การเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายไม่มีความคืบหน้ามาจนถึงปัจจุบันทำให้สถานการณ์ตอนนี้อยู่ที่การตัดสินใจของราบิโอจะกลับไปเจรจายูเว่อีกครั้งหรือปล่อยให้สัญญาหมดแล้วหาสังกัดใหม่ ทางด้านปีศาจแดงสนใจราบิโอมานานแล้วแม้จะพลาดได้ตัวเมื่อปีที่ผ่านมาแต่สื่ออิตาลีเชื่อว่าทีมดังอังกฤษพร้อมกลับมาอีกครั้งในตลาดซัมเมอร์รอบนี้ อัปเดตจุดยืนแมนยูต่ออนาคตกรีนวูดหลังมีกระแสอาจรั้งไว้กับทีมฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวชื่อดังยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีจุดยืนเหมือนเดิมต่อเมสันกรีนวูดนั่นคือการเปิดรับข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาในซัมเมอร์นี้กรีนวูดทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนับตั้งแต่ถูกปล่อยให้เกตาเฟ่ยืมตัวไปใช้งานเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโดยยิงไปแล้ว10ประตูและทำอีก6แอสซิสต์จากการลงสนาม31เกมรวมทุกรายการ เกตาเฟ่ต้องการรั้งกรีนวูดเอาไว้ในซีซั่นหน้าแต่ขณะเดียวกันเหล่ายักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดและยูเวนตุสต่างก็จับตาดูสถานการณ์ของนักเตะเช่นกันโอกาสการย้ายทีมแบบถาวรนั้นเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวจากการระบุของโรมาโนแต่แมนยูไนเต็ดจะตัดสินใจขั้นสุดท้ายหลังจบฤดูกาลนี้หลังเซอร์จิมแรดคลิฟเคยบอกเป็นในว่าเปิดกว้างให้แนวรุกชาวอังกฤษอยู่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป อย่างไรก็ตามการขายกรีนวูดออกไปจะช่วยเรื่อง Financial Fair Play ด้วยเนื่องจากปีศาจแดงจะอดไปเตะฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าและยังสามารถระดมทุนซื้อแข้งใหม่ทดแทนด้วย คืนร่างทองของแท้เจดอน ซานโชสร้างสถิติเกมแชมเปี้ยนลีกนัดสยบเปแอสเชดอร์ทมุนด์เป็นฝ่ายทำประตูนำเปแอสเชไปก่อนในนาทีที่ 36 จากฝีเท้าของนิคาร์ดฟูครุกซึ่งทำให้เสือเหลืองมีสกอร์นำทีมเงินถังจากลีกเมืองน้ำหอม 1-0 หลังจบครึ่งแรกและรักษาสกอร์ดังกล่าวเอาไว้ได้หลังจบ 90 นาทีก่อนบุกไปบุกกับแชมป์ลีกเอิงนัด 2 เพื่อหาทีมชนะเข้ารอบชิงชนะเลิศไปดวลกับผู้ชนะระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริด อย่างไรก็ดีทันทีที่เกมในครึ่งแรกที่ซิกแนลอารีนาพาร์คจบลงออปตาได้เผยถึงผลงานของซานโชออกมาว่าแค่ช่วง 30 นาทีแรกของเกมสตาร์วัย 24 ปีลากบอลหนีคู่แข่งสำเร็จมากถึง 7 ครั้งซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ซีซั่นนี้นับตั้งแต่จอห์นสโตนทำได้เช่นกันในนัดชิงชนะเลิศซีซั่นก่อน และที่น่าช็อกมากไปกว่านั้นคือผลงานดังกล่าวของซานโชซึ่งลากบอลหนีฝ่ายตรงข้ามได้ 7 ครั้งเขาไม่เคยทำได้มาก่อนเลยสมัยลงเล่นให้ผีแดงรวมทั้งสิ้น 58 นัดในเกมพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้หลังเกมการฟาดแข้งยุติมีการเผยสถิติของซานโชเพิ่มเติมว่าเขาได้สัมผัสบอลรวม 99 ครั้งซึ่งสูงที่สุดเป็นอันดับ 2 และสร้างโอกาสได้ 3 ครั้งซึ่งเป็นสถิติร่วมที่ดีที่สุดของเกมอีกทั้งเจ้าตัวลากบอลสำเร็จเพิ่มเป็น 12 ครั้งซึ่งสูงที่สุดของเกมเช่นกันโดยทำบอลหลุดจากความครอบครองแค่ครั้งเดียว เท่านั้นไม่พอดาวเตะที่มีปัญหาผิดใจกับเอริค เทน ฮากนายใหญ่ผีแดงเอาชนะการดวลได้ 13 ครั้งและผ่านบอลแม่นยำ 88% ด้วย ถึงขณะนี้พ่อค้าแข้งอังกฤษลงเล่นให้ดอร์ทมุนด์ไปแล้ว 16 นัดในทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนยูไนเต็ดแบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราคม โดยเขาสอยตะข่ายได้ 3 ประตู ชาร์ปตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับซานโช เจดอน ซานโชกลับมาทำผลงานยอดเยี่ยมอีกครั้งในการเล่นกับบรูเซียดอร์ทมุนด์แต่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับมือกับแรงกดดันของเขาในการลงเล่นทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างศึกยูโร 2024 ลีชาร์ปอดีตปีกแมนเต็ดตั้งคำถามถึงเจดอน ซานโชแนวรุกวัย 24 ปีว่า จะสามารถรับมือกับแรงกดดันได้ดีเพียงใดหากต้องเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2024 จากการเปิดเผยกับฟุตตี้แอคคูมูเลเตอร์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาซานโชผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกกับบรูเซียดอร์ทมุนด์หลังย้ายมาจากแมนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้โดยแนวรุกวัย 24 ปีปรับปรุงฟอร์มดีขึ้นมากและมีโอกาสติดทัพสิงโตคำรามชุดทำศึกยูโร 2024 ช่วงกลางปีนี้แต่ยังมีข้อสงสัยจากชาร์ปว่าซานโชจะรับมือกับแรงกดดันในการเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ได้ดีเพียงใดซานโชเป็นนักเตะอีกคนที่ผมชอบดูในวันของเขา ฟุตเวิร์กของเขาและการควบคุมบอลของเขานั้นยอดเยี่ยมมากปัญหาเดียวของซานโชคือสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของเขาและเขาจะทำมันบนเวทีใหญ่ได้หรือไม่ ผมไม่แน่ใจว่าแมนเต็ดใหญ่เกินไปสำหรับเขาหรือไม่ และถ้าเขาไปเล่นยูโรกับอังกฤษมันถือเป็นโอกาสที่ใหญ่เกินไปสำหรับเขาหรือเปล่ามันอยู่ที่คุณสามารถไว้วางใจได้ว่าเขาจะทำมันบนเวทีนั้นได้หรือไม่ ความสามารถของเขาไม่เป็นสองรองใครและเขาเก่งพอๆกับคนอื่นที่นั่นมันแค่ว่าเขาสามารถจัดการกับสถานการณ์ของทัวร์นาเมนต์ด้วยจิตใจได้หรือไม่ชาร์ปกล่าว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ